สวัสดีครับคุณผู้ชม รายการท่องชุมชนคนเกษตร วันนี้เรายังคงอยู่ที่ชุมชนสายยาวครับ หลังจากที่สองตอนที่แล้ว เราพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับวิธีการทำน้ำอ้อยปึกที่แสนหวาน ที่สืบสานภูมิปัญญา และวิธีการผลิตกันมาแล้วหลายต่อหลายรุ่น ส่วนในวันนี้ครับคุณผู้ชม รายการท่องชุมชนคนเกษตร จะพาคุณผู้ชมไปดูวิถีชีวิตของเกษตรกรของชุมชนสายยาวกันครับ
Wow!
การปลูกต้นไม้นอกจากจะเอาพืชผลมารับประทานแล้ว ต้นไม้บางชนิดเรายังสามารถนำมาเป็นไม้ประดับตกแต่งที่สวยงามได้อีกด้วย ซึ่งการทำไม้ประดับตกแต่งนั้น มันก็ต้องปลูกในกระถางใช่ไหมล่ะครับ โดยที่ชุมชนสายยาวนั้นก็จะมีการทำกระถางขึ้นมาใช้กันเอง ภายในชุมชนด้วยครับคุณผู้ชม ที่สำคัญที่นี่มีการนำไม้พื้นเมืองอย่างต้นแปะซึ่งหาได้ทั่วไปนำมาดัดตกแต่งแล้วปลูกลงในกระถางเพิ่มมูลค่าได้อีกหลายบาทกันเลยทีเดียวครับคุณผู้ชม ก่อนอื่นเราก็ต้องไปตามหาบ้านของคนที่ทำกระถางก่อน ว่าแต่บ้านหลังไหนนะ ใช่บ้านหลังนี้หรือเปล่าครับคุณผู้ชม เราไปถามเจ้าของบ้านกันเลยดีกว่า สวัสดีครับคุณตา
ครับผมชื่อพรหมานันทพันธ์
ทำไมคุณตาถึงหันมาทำกระถางต้นไม้ล่ะครับ
โอกาสที่จะทำกระถางครั้งแรกนะครับ ลูกชายเนี่ยเพาะชวนชมเป็นพันๆต้น เป็นพันต้นที่นี้ไปหากระถางมาใส่มันก็มันไม่มีเลยครับผมไป ทั่วไหนทั่วหนึ่งไป โคราชไปสระบุรีไป ทุกที่ไม่มีไปเห็น อันหนึ่งเขาซื้อมาจากไหนไม่ไม่รู้ ใหญ่เท่าตัวนั้นนะครับ ราคาสี่ร้อยห้าสิบบาท ผมก็เลยมาเปรียบเทียบว่าถ้ากับ แต่กระถางสี่ร้อยห้าสิบแต่ชวนชมเป็นพันต้นนะมันจะหมดสักกี่หมื่นถึงกี่แสนมันถึงจะพอ
แล้วเริ่มต้นยังไงครับไปเรียนรู้จากที่ไหนมาเอ่ย
แต่ถ้าเราจะทำกระถางนี่จะเอาทรายเป็นแบบได้ไหม ก็เลยมาลองผิดลองถูกกัน ลองครั้งแรก ก็ มันมันมันไม่สวยนะครับ มันไม่สวยทำไปทำมาเอ๊ะ เราทำไปเรื่อยเราก็จะรู้ว่าอันไหนควรจะแก้ไขยังไงแล้ว เออก็เลยมาคิดกันพอทำที่หลังทำได้ดี แทนที่จะได้ใส่ชวนชมก็ไม่ได้ใส่นะครับทีนี้เออ มีแต่คนมาเห็นก็คนนั้นซื้อไปซื้อไปชวนชมกันเรียกมาใส่ชวนชมก็ขายชวนชมไปกระถางก็ขายกระถางไป
เรื่องราวเป็นแบบนี้นี่เองครับคุณผู้ชม ส่วนตอนนี้คุณผู้ชมคงอยากรู้วิธีการแล้วใช่ไหมครับ งั้นเรามาเริ่มทำกระถางกันเลยครับคุณผู้ชม เริ่มจากการหาวัสดุอุปกรณ์ในการทำว่าต้องใช้อะไรบ้างครับ
คนที่ยังไม่ชำนาญนะครับถ้าอยากจะทำก็ทำได้ครับปูนไม่จำกัดยี่ห้อครับ จะเป็นตาเสือตาช่างตาอะไร ก็ได้นะครับ แต่แต่ถ้าเราชำนาญ เราจะต้องใช้ปูนโครงสร้างครับเพราะมันแข็งตัวเร็วครับ ทำวันนี้พรุ่งนี้ออกทำวันนี้พรุ่งนี้ออกครับ มันมันมันจะง่ายกว่ากันมันจะแข็งตัวเร็วกว่ากัน
แล้วขั้นตอนนี้มีเคล็ดลับในการผสมปูนอย่างไรบ้างครับ
ส่วนผสมของปูนกับปูนหนึ่งทรายสองนะครับเข้าใจนะครับปูนหนึ่งทรายสองครับ น้ำไม่จำกัดครับน้ำไม่จำกัดขนาดไหนมันจะพอดีขนาดไหนมันจะเหลวต้องต้องเป็นทรายละเอียดนะครับจะทำง่ายถ้าเป็นทรายหยาบเนี่ยจะทำยากครับ ทำได้เหมือนกันแต่ทำได้มันไม่ละเอียดนะครับ
ตอนนี้ครับเราก็ได้ส่วนผสมที่เราต้องการกันแล้ว ต่อไปก็ถึงขั้นตอนการขึ้นรูปกระถางกันแล้วนะ โดยเริ่มต้นเราจะต้องเอาทรายละเอียดมาโบกทับบนตัวแบบก่อนนะครับ ซึ่งตัวแบบก็ทำกันแบบง่ายๆใช้ปูนซีเมนต์หล่อโดยมีท่อ พี วี ซี ปักอยู่ตรงกลางครับคุณผู้ชม จากนั้นก็ใช้ไม้แบบหมุนเกลี่ยที่ทรายให้ทั่วที่สำคัญต้องให้ทรายแน่นด้วยนะครับ เมื่อได้รูปทรงที่ต้องการแล้วต่อไปก็ถึงขั้นตอนการเทปูนแล้วล่ะครับ ซึ่งก็ไม่ซับซ้อนอะไรมากเทลงไปได้เลยครับคุณผู้ชม แต่เอ้าเดี๋ยวครับคุณลุงทำไมเทตรงกลางนั่นล่ะครับ
ทำไมผมไม่เทให้เต็ม ครับถ้าเทเต็มเต็มปั๊บ เพราะทรายมันยังยังมีอากาศอยู่ข้างในครับ เทเต็มปั๊บมันก็จะดันออกมา ทำให้อันนี้แตก
เมื่อเทปูนเสร็จแล้วก็เอาไม้แบบอีกตัวหนึ่งมาหมุนรอบครับคุณผู้ชมเสร็จแล้วทำยังไงต่อล่ะเนี่ย การเคลือบผิวให้เรียบต้องทำยังไงล่ะครับ
เนี่ยทีนี้ผมก็จะใส่ลวดครับ วิธีใส่ลวดก็ใส่ไปเลย ถ้าไม่ใส่ได้ไหมใส่ได้ถ้าไม่ใส่ก็ได้เหมือนกันแต่ เวลาเราเทิบเทินกันมากๆปากมันก็จะแตกครับ เมื่อมันแตกแล้ว ชื่อเสียงเรามันก็จะเสีย ครับ มันมีอยู่ครับ อำเภอลำทะเมนชัยเนี่ยมาเอาไป ห้าสิบตัวห้าสิบตัวเนี่ยมันแตกไปสักสิบ ครับทีนี้เขาก็โทรมาว่าตา กระถาไปได้แตกสิบใบเออไม่เป็นไรนะผม ทำชดเชยให้ โดยไม่ต้องเสียเงินครับต้องต้องใส่ลวดครับ พอใส่ลวดทีหลังผม ทับเทินกันไปสิบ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 ไม่มีปัญหาครับ
อ๋อแบบนี้นี่เองครับคุณผู้ชม เมื่อใส่ลวดเสร็จก็เทปูนทับไปอีกรอบหนึ่งได้เลยนะครับ โดยการเทปูนรอบที่สองจะต้องผสมปูนให้ข้นกว่ารอบแรก แล้วก็นำแบบมาหมุนต่อให้ได้รูปทรงตามแบบ เห็นไหมล่ะครับคุณผู้ชม เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วเชียว ตอนนี้ก็รอให้ปูนแห้ง ระหว่างที่รอก็ขอพักกันสักครู่เดียวนะครับคุณผู้ชม ในตอนที่แล้วคุณลุงพรหมมาได้เทปูนทำกระถางให้เราดูกันแล้ว และในตอนนี้ปูนก็แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ในขั้นตอนสุดท้ายก็จะใช้ปูนผสมน้ำให้เหลวเทเคลือบลงอีกครั้งหนึ่ง เท่านี้ก็จะได้กระถางแล้วครับคุณผู้ชม แต่อย่าเพิ่งเอาออกจากแบบนะครับ เพราะต้องรอให้แห้งซะก่อน พอปูนแห้งแล้วก็ถึงเวลางัดกระถางออกจากแบบได้เลยนะครับ ซึ่งวิธีการเอาออกเพียงแค่ใช้มีดค่อยๆแซะออกแค่นั้นเอง จากนั้นก็เพิ่มมูลค่าด้วยการลงสี เท่านี้ก็จะได้กระถางที่มีสีสดใสมาใช้กันแล้วล่ะครับคุณผู้ชม เอาล่ะครับ ตอนนี้เราก็ได้กระถางแล้ว ต่อไปเราจะต้องไปหาต้นไม้มาปลูกในกระถางกันครับ โดยชุมชนแห่งนี้เขาก็จะเอาต้นแปะ ซึ่งเป็นต้นไม้หาได้ทั่วไปในจังหวัดบุรีรัมย์มาตกแต่งจนสวยงามทำให้มูลค่าของต้นแปะสูงขึ้นนั่นเอง จนตอนนี้ก็เริ่มหายากแล้วล่ะครับ แต่ถึงยังไงที่ชุมชนสายยาวก็ยังคงมีต้นแปะหลงเหลืออยู่บ้าง แล้วคุณผู้ชมคงสงสัยสินะครับ ว่าต้นแปะนั้นหน้าตาเป็นแบบไหนทำไมถึงกลายมาเป็นต้นไม้ประจำท้องถิ่นของจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเรื่องนี้คงจะไปถามใครไม่ได้ นอกจากพี่คนนี้เลยครับ สวัสดีครับคุณพี่ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผม นายวุฒินันท์นันทพันธ์ครับ เป็นเกษตรกร หมู่บ้านสำราญราษฎร์ครับ
สำหรับพี่วุฒินันท์ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนอื่นไกล ลูกชายแท้ๆของคุณลุงพรหมมานั่นเอง คนที่ทำกระถางให้เราดูอยู่นี่ไงล่ะครับ ก่อนอื่นต้องถามว่าต้นแปะมันคือต้นอะไรครับ แล้วมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ไหนบ้าง
ถ้าเป็นภาษาหนังสือนะครับก็เรียกว่าต้นหมากเล็กหมากน้อย นะครับ ต้นแป๊ะนี่เดิมนี่เป็น เป็นไม้พื้นเมือง ของจังหวัดบุรีรัมย์ แต่เท่าที่ทราบมานะครับมันก็เกิด ไปทั่วครับ เป็นไม้ป่า ครับเป็นไม้พุ่ม ที่ไม่มีรากแก้ว นะครับเป็นไม้ที่ไม่มีรากแก้วมีแต่รากกิ่ง
ผมเคยได้ยินมาว่าต้นแปะเป็นชื่อเดิมของจังหวัดบุรีรัมย์ด้วย มันมีที่มาที่ไปอย่างไรเหรอครับ
สมัยสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ท่านทำศึกสงครามเสร็จ ท่านได้มาพักแรมอยู่ใต้ต้นแปะ ก็เลยตั้งชื่อเมืองว่าเมือง เมืองแปะ โดยสำเนียงก็คือเมืองแปะ แล้วก็ต่อมาก็เปลี่ยนชื่อเป็นเมืองจังหวัด บุรีรัมย์
แบบนี้นี่เองครับคุณผู้ชม ว่าแต่การเอาต้นแปะมาใส่ลงกระถาง มีที่มาที่ไปอย่างไรครับ
เดิมทีเนาะผมเป็นคนชอบ ต้นไม้ ชอบเล่นบอนไซ นะครับก็ไปหา โดยสรีระของต้นแปะนี่มันลักษณะมันคล้ายๆบอนไซ
เท่ากับว่าพี่เป็นคนบุกเบิกเลยนะครับเนี่ย คุณลักษณะพิเศษของต้นแปะที่เลือกมาทำไม้ดัดตกแต่งคืออะไรครับ
แรกๆนี่คือเป็นต้นใหญ่ เป็นต้นใหญ่มากไม่สามารถใส่กระถางได้ ก็เลยเอามาทำไม้ดัดเลย จากบอนไซกลายเป็นไม้ดัด ก็เลย พากันล่า ล่า มาขุดเป็นไม้ดัด ทีนี้คนเห็นก็ชอบ ชอบก็ซื้อไป
ถึงว่าล่ะครับ ตาถึงจริงๆเลยนะเนี่ย แล้วต้นแปะหาที่ไหนได้บ้างล่ะครับ เราสามารถเพาะพันธุ์เองได้ไหมครับ และมีวิธีการอย่างไรครับ
ตอนแรกมันก็เกิดในพื้นที่ครับ พอขุดกันเยอะๆมันก็หมด พอหมดปั๊บมันก็ขยายพื้นที่ไปต่างอำเภอ จากอำเภอ ก็ข้ามจังหวัด ไปต่างจังหวัดไปอำเภอเสริงสางมั่งไปโคราชมั่ง โนนดินแดงประคำมั่งเดี๋ยวนี้หมดแล้วครับ นอกจากว่าเราจะขยายพันธุ์ แล้วก็ปลูก เพื่อที่จะบอนมาเป็นไม้ดัด การปลูกก็คือเพาะมาจากเมล็ด และอีกส่วนหนึ่งก็ทำมาจาก กิ่งตอน ระยะเวลาก็ประมาณ ห้าถึงเจ็ด ปี นะครับ เท่าที่เห็นในภาพ ประมาณเจ็ดปีครับ
ลักษณะพิเศษของต้นแปะคืออะไรครับ แล้วต้นแปะแบบไหนที่เหมาะสมสำหรับทำไม้ดัด ช่วยบอกวิธีคัดเลือกหน่อยครับคุณพี่
ส่วนใหญ่แล้วทำทำทำไม้ดัดนี่เลือกเอา ต้นที่มีกิ่งเยอะๆคือไม้ที่มีกิ่งเยอะเราเราเราสามารถที่จะมา คัด ตัด ได้ตามความชอบใจ นั่นแหละครับเอามาทำไม้ดัดเป็นไม้ที่รัชกาลที่หนึ่งเขาตั้ง เป็นชื่อเมือง เป็นชื่อจังหวัด นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดบุรีรัมย์ สอง โดยธรรมชาติของเขา ถ้าต้นที่มีอายุมากๆเนื้อผิวลำต้นเขา เขาจะออกเป็นลักษณะเป็นเป็น เป็นเสียงน่ะ แล้วเป็นไม้ที่ตายยาก ปลูกง่าย แม้จะไม่มีดินก็สามารถนำมาปลูกได้ แล้วก็เมื่อตัดพุ่ม เสร็จแล้วนี่ มันจะแน่น แล้วให้ใบสีเขียวอ่อน
ถ้าอย่างนั้นก็ช่วยสอนวิธีนำต้นแปะไปทำไม้ดัดตกแต่งทีครับเริ่มต้นเราต้องทำอย่างไรครับ
เริ่มแรกนะครับเริ่มแรก วัสดุอุปกรณ์ต้องเตรียมก่อน มีเลื่อยมีขวาน มีจอบมีเสียม นะครับเพื่อที่จะไปขุด พอขุดมาปั๊บเนี่ย เราก็มาตัดกิ่งออก ตัดกิ่งที่เราไม่ต้องการออกเอาไว้กิ่งที่เราต้องการ หรือเอามาเสร็จแล้วเราจะลงกระถางเลยก็ได้ หรือจะมาชำไว้ก่อนก็ได้ นะครับเป็นไม้ที่ เพาะเลี้ยงง่าย ตายยาก
ก่อนจะไปดูวิธีการนำต้นแปะไปลงกระถางเราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ไว้ให้พร้อมแต่ขอสักครู่เดียวครับคุณผู้ชมติดตามต่อในช่วงหน้าครับ หลังจากที่เราทราบวิธีและเคล็ดลับการปลูกมาแล้วตอนนี้ก็ได้เวลานำต้นแปะลงกระถางกันแล้วครับ การเอาต้นแปะมาลงกระถางมีเคล็ดลับอะไรอีกไหมครับ
ก่อนที่จะลงกระถางใช่ไหมฮะ เอ่อเราก็ต้อง ดูโคนก่อนว่าโคนขนาดไหนเราจะต้องเตรียมกระถางขนาดไหน ดินเราต้องเตรียมเตรียมดินให้พร้อม
แล้วดินที่ใช้ปลูกมีส่วนผสมอย่างไรบ้างครับ
ดินที่ใช้ปลูกก็จะมีส่วนผสมมะพร้าวสับ ขี้วัวเก่า แกลบดำแล้วก็ดินขุยไผ่ ถ้าถามว่าทำไมเราไม่ใช้ดินธรรมชาติเมื่อลงกระถางเสร็จปั๊บเนี่ยถ้าเราใช้ดินล้วนๆเนี่ย มันจะมีน้ำหนัก ยากต่อการเคลื่อนย้าย นะครับเราต้องใช้ดินที่ที่ ที่มีส่วนผสมเวลารดน้ำไปมันจะไม่แน่น
วิธีดูแลต้นแปะที่นำมาปลูกในกระถางมีอะไรบ้างครับ
ก็รดน้ำตามปกติ ใช้ปุ๋ยวิทยาศาสตร์มั่งสักเดือนละครั้ง เพื่อกระตุ้นให้มันแตกตายอดหลังจากลงกระถางเสร็จนะครับ ไม่ต้องอะไรมาก แค่รดน้ำใส่ปุ๋ยตามปกติ ทีนี้พอมันแตกตายอดแตกกิ่งแตกใบออกมาปั๊บ แล้วก็เทคนิคในเรื่องของการตัด ต้องมีเทคนิคเทคนิคในการตัด ถ้าตัดไม่สวยพุ่มก็จะไม่สวย
ตอนนี้ก็รู้วิธีปลูกต้นแปะในกระถางกันแล้วสิครับต่อไปพี่วุฒินันท์จะสาธิตการนำต้นแปะลงกระถางแล้วตัดตกแต่งพุ่มให้ผมและคุณผู้ชมดูไปพร้อมๆกันครับ
มีดินขุยไผ่มีมะพร้าวสับมีปุ๋ยคอกแล้วก็ แกลบดำ อัตราผสมก็ดูความเหมาะสม ของไม้แต่ละชนิด ไม้แปะเนี่ยถือว่าเป็นไม้หนักเป็นไม้ใหญ่ นะครับ ตัวนี้เป็น มะพร้าวสับ ซึ่งเราจะใช้ในการรองก้นก่อน อย่างน้อยๆก็เผื่อลูกค้าเขาไปตั้งในปูนซีเมนต์มันจะได้ ป้องกันความร้อน นะครับแล้วก็กรอง กรองดินปุ๋ยไม่ให้ไหลไปตามน้ำ เวลารด
พอใส่ขุยมะพร้าวเสร็จเราก็เอาดินลงกระถางพอประมาณโดยกะจากความสูงของโคนต้นไม้ไม่ให้สูงเกินไปล่ะครับ จากนั้นก็ยกต้นแปะใส่กระถางได้เลยซึ่งขั้นตอนนี้มีเทคนิคที่สำคัญครับว่าแต่มันคืออะไรกันหรือ
วิธีใส่นะครับ ถ้าเขาห่อตุ้มแบบนี้แล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องแกะ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเราแกะปั๊บนี่ดินที่เขารากที่มันกำลังจะเกิดเนี่ยมันจะขาด ยกใส่ทั้ง ทั้งที่เขาห่อตุ้มเลยยกใส่เลย แล้วก็กลบดินเลย รากเขาก็จะออกตามนี่แหละครับ จะเป็นรากอ่อน จะไม่มีรากแก้วจะไม่มีรากแขนงละจะกลายเป็นรากอ่อนแล้ว อ่า เพราะว่ารากฝอยนี่เป็นรากที่ทำหน้าที่ ดูดอาหาร
คุณผู้ชมครับพี่วุฒินันยังบอกอีกว่าต้นแปะนั้นเมื่อขุดมาแล้วเพียงแค่ใช้สแลนห่อบริเวณรากแล้วใช้เชือกผูกกับโคนต้นก็เพียงพอแล้วล่ะครับ และเมื่อเตรียมกระถางกับดินเรียบร้อยเราก็จะยกต้นแปะใส่ลงในกระถางได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องแกะเชือกและสแลนออกเพราะเมื่อรดน้ำไปเรื่อยๆเชือกและสแลนก็จะค่อยๆเปลือยสลายไปเองนั่นแหละครับ หลังจากที่นำต้นแปะลงกระถางแล้วเราก็เอาดินกลบให้เรียบร้อยครับคุณผู้ชมจากนั้นก็รดน้ำเพื่อให้ดินที่กลบด้านบนไหลซึมไปทั่วเพื่อจะช่วยให้ดินแน่นเต็มกระถางขึ้นนั่นเองนะครับต่อไปก็เป็นการตัดแต่งพุ่มครับควรตัดอย่างไรบ้างล่ะครับ
จริงๆถ้าตัดก็ต้องตัดไล่ตั้งแต่พุ่มบนลงมา ทำไมล่ะครับเพราะว่าถ้าตัดพุ่มบนปั๊บใบมันจะหล่นมาใส่พุ่มล่างแล้วก็เคลียร์มาเรื่อยๆเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ ถ้าเราตัดพุ่มล่างก่อนแล้วขึ้นไปตัดพุ่มบนเดี๋ยวใบมันก็หล่นใส่แล้วมันก็ต้องมาปัดออกมันเสียแรงงานนิดหนึ่ง
เท่านี้เราก็ได้ต้นแปะลงกระถางไว้สำหรับประดับบ้านกันแล้วล่ะครับคุณผู้ชม ว่าแต่ถ้าหากคุณผู้ชมอยากจะหาซื้อต้นแปะที่ลงกระถางไว้แล้วจะหาซื้อได้ที่ชุมชนสายยาวได้ไหมล่ะครับ
ส่วนใหญ่แล้ว ลูกค้าที่มาซื้อก็ปากต่อปาก แต่ช่วงหลังมาบาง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 เจ้าก็ถ่ายลง ทางโทรศัพท์ อินเทอร์เน็ตบ้างทางเฟซบ้างอะไรประมาณนี้
แล้วราคาล่ะครับขายอยู่ที่เท่าไหร่กัน
ราคาขาย ต้นขนาดไหนเนาะขายตามราคาฟอร์มไม้ ราคามันจะไม่ตายตัวครับ ถ้าฟอร์มสวยก็แล้วแต่คนขายพอใจขายคนซื้อมีความพอใจ ก็ซื้อขายปากต่อปาก ตกลงราคากันแล้วความพอใจของ ของคู่ขายคู่ซื้อต้นนี้ใช่ไหมฮะ ประมาณสามพัน สามพันกว่าบาท
ราคาก็สมน้ำสมเนื้อกันเลยนะครับ ยิ่งแลกกับความสวยงามแล้วล่ะก็ ถือว่าคุ้มกันเลยทีเดียวครับคุณผู้ชม เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับการทำกระถางและไม้ดัดของชาวชุมชนสายยาว เรียกได้ว่าครบรสกันเลยทีเดียวใช่ไหมล่ะครับ สำหรับวันนี้รายการท่องชุมชนคนเกษตรก็ต้องขอลาไปก่อน ส่วนในตอนหน้าเราจะยังคงอยู่ที่ชุมชนสายยาวกันนะครับ แต่จะเป็นการเกษตรแบบไหน ติดตามกันได้ในสัปดาห์หน้าครับ คุณผู้ชม